เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน ห้า รายวิชา ในรายการ ติวเตอร์ออนแอร์ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบห้านาฬิกา และ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
ภาษาไทยคือสมบัติที่ล้ำค่า ทุกเวลาทุกทักษะควรฝึกฝน แม้จะยากเพียงใดต้องอดทน เราทุกคนพาชาติไทยให้เจริญ สวัสดีนะครับ ก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ภาษาไทยนะครับ กับครูรพี ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะได้มาเรียนรู้ทักษะภาษาไทย และเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เยาวชนไทยทุกคนนะครับ ควรที่จะฝึกฝนและก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่บรรพบุรุษเนี่ยได้สืบทอดให้กับเราในฐานะเยาวชนนะครับ จะต้องรักษาและอนุรักษ์กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูได้เตรียมสาระน่ารู้เกี่ยวกับอักษรนำนะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่า ยากและก็สับสน เพราะหลายคนยังกำกวมอยู่ว่าคำไหนเป็นคำควบกล้ำ คำไหนเป็นอักษรนำ โดยเฉพาะคำว่าตลกตลาดนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่านักเรียนในโรงเรียนเนี่ยมักจะผิดเสมอ คือจะเข้าใจผิดว่าคำไหนเป็นคำประเภทไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีและเป็น บุญที่เราได้เจอกันนะครับ ซึ่งครูก็ได้เตรียม เนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับอักษรนำนะครับ ที่จะให้พวกเราได้รู้จัก และเข้าใจในเรื่องนี้ และเราสามารถที่จะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะในเวลาสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอบในห้องเรียน สอบวัดความรู้ หรือว่าสอบเข้ามหาลัย โดยเฉพาะการสอบโอเน็ตนะครับ ซึ่งทุกปีก็จะสับสนกับเรื่องอักษรนำกับคำควบกล้ำนะครับ สำหรับในเรื่องของคำควบกล้ำนะครับ ครูก็ได้สอนกันไปแล้วสำหรับเรื่องคำควบกล้ำและวันนี้เรามาเรียนอักษรนำกันนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังพร้อมหรือยังครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะครับ กับอักษรนำวันนี้นะครับ สำหรับอักษรนำนะครับ มีอยู่สองประเภทด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง อักษรนำพยางค์เดียว และอักษรนำสองพยางค์นะครับ ซึ่งสองประเภทนี้ก็จะมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่า อักษรนำพยางค์เดียวเนี่ยก็จะมีแค่พยางค์เดียวเท่านั้นนะครับ แต่อักษรนำสองพยางค์ก็จะมีสองพยางค์ในคำคำนำคำคำนั้นนะครับ อักษรนำพยางค์เดียวนะครับ หนึ่ง คือคำที่มี ออ่างและก็หอหีบนำหน้านะครับ แต่ทั้งนี้ตัวอและก็ตัวหอเนี่ย เราจะไม่ออกไม่อ่านไม่อ่านออกเสียงนะครับสำหรับ อนำนะครับก็จะมีอยู่สี่คำด้วยกัน คือได้แก่คำว่าอยู่ อย่า อย่าง และก็อยาก จะเห็นได้ว่าคำว่าอยู่นะครับจะจะประกอบด้วยออ่าง ยอยักษ์ สระอู และก็ไม้เอกนะครับ ซึ่งอ่านว่าอยู่ โดยที่เราจะไม่อ่านว่าอะอยู่นะครับ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของอักษรนำก็คืออนำนะครับ หรือคำว่าอย่าก็จะประกอบด้วยออ่าง ยอยักษ์ สระอา และก็ไม้เอกนะครับ ซึ่งเราจะอ่านว่าอย่า และอีกสองคำคืออย่าง และก็อยากนะครับ นี่คือตัวอย่างของอักษรนำพยางค์เดียว ซึ่งอยู่ในหมวดของอนำนะครับ ซึ่งจะมีแค่สี่คำนี้เท่านั้นนะครับ แต่ ประเภทที่สองนะครับก็คืออักษรนำที่มีหอหีบนำหน้านะครับ ซึ่งคำทุกคำเลยนะครับที่มีหอนำหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอักษรนำประเภทหอนำนะครับ โดยที่หอหีบต้องไป ต้องไปร่วมคู่กับ ตัวอักษรอื่นๆนะครับ ในอักษรกลุ่ม อักษรต่ำเดี่ยวนะครับ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวเราก็ได้เรียนกันไปแล้วสำหรับในเรื่องของไตรยางศ์นะครับ ซึ่งมีอยู่สิบตัวด้วยกันนะครับ ดังคำกล่าวง่ายๆที่เราจะจำได้ง่ายก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะครับ ซึ่งเมื่อกล่าวถึงอักษรนำอักษรต่ำเดี่ยวนะครับ ก็จะมีสิบตัวด้วยกันนะครับ ได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอลิง ลอจุฬา และนอนเนนะครับสิบตัวนี้จะมีสองตัวก็คือนอนเนกับลอจุฬานะครับไม่สามารถที่จะสร้างเป็นอักษรเป็นคำอักษรนำหอหอนำได้นะครับ อย่างเช่นคำที่คำที่หนึ่งนะครับคือหอหีบแล้วก็บวกกับงองูนะครับก็จะเป็น หองอนะครับ มีคำว่าหงายคำว่าเหงือก คำว่าเหงา คำว่าเหงื่อเห็นไหมครับ อย่างเช่นหงายเนี่ยจะประกอบด้วยหอหีบจะสะกดด้วยหอหีบ งองูสระอาและก็ยอยักษ์แต่เราจะไม่อ่านว่าหะหงายนะครับเพราะว่านี่เป็นอักษรนำนะครับจะอ่านว่าหงาย และก็เหงือก เหงาแล้วก็เหงื่อนะครับนี่เป็นตัวอย่างอของอักษรนำหอนำนะครับซึ่ง หองอนะครับ ต่อไปเรามาดูหอยอนะครับหอยอผู้หญิงจุดๆอย่างเช่นคำว่า ย่า ย่ากอย่าครับ ย่าหญิงและก็ใหญ่ นี่เป็นตัวอย่างของอักษรหอนำกลุ่มหอยอผู้หญิงนะครับ ต่อไปเรามาดูหอนอนะครับหอนอก็ได้แก่คำว่าหนู คำว่าหนอน คำว่าหน้าคำว่าหนาวคำว่าหนึ่ง และคำว่าหนังครับ อ่านี่เป็นตัวอย่างของอ่าหอนำก็คือ หอนอนะครับหอหีบหนอหนูสระอูอ่านว่าหนูนะครับ ต่อไปเรามาดู หอยอนะครับหอยอก็ได้แก่คำว่าหยุดคำว่าหยอดคำว่าหยดคำว่า หยิบและคำว่าเหยื่อนะครับ ต่อไปหอรอนะครับหอหีบรอเรือนะครับหอหีบเป็นหอนำส่วนรอเรือเนี่ยอยู่อ่าเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะครับ หลักการง่ายๆนะครับให้เราอ่ายึดอ่า ยึดหลักการจำของอักษรต่ำเดี่ยวได้แก่งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกและก็ตัด นอนเนกับลอจุฬาออกนะครับ หอรอก็ได้แก่คำว่าหรูหรา เหรียญหรือ อ่านะครับหรือหมายความว่าหร่ายที่มาจากว่าสาหร่ายก็เป็นหอรอเช่นกันต่อไปเรามาดูหอวอก็ได้แก่คำว่าหวายหวานแหวนและก็หวายนะครับ แบบไม่ไหวนะไม่ไหวนะครับซึ่งเป็น หอนำเช่นกันต่อไปมาดูหอหอมอนะครับก็ได้แก่คำว่าหมอคำว่าหม้อคำว่าหมีคำว่าหมูคำว่าหมานะครับซึ่งคำเหล่านี้ก็จะเป็นตัวอย่างของหอมอนะครับซึ่งจะจะสะกดด้วยหอหีบมอม้านะครับอย่างเช่นคำว่าหมอก็หอหีบมอม้าและก็ออ่างอ่านว่าหมอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหอหีบก็จะอ่านว่ามอเฉยๆนะครับ ต่อไปเรามาดูหอลอนะครับ ก็ได้แก่คำว่าหลานคำว่าหลวงคำว่าหลับคำว่าเหล็กและก็คำว่าหล่อนะครับ จะเห็นได้ว่า จะมีแค่แปดประเภทด้วยกันแปดกลุ่มด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หอยอหอนอหอยอ หอรอหอวอหอมอและก็หอลอนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า หอหีบบวกกับ อักษรต่ำเดี่ยวนะครับแล้วก็บวกด้วยสระก็จะกลายเป็นคำและคำที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ก็จะอยู่ใน กลุ่มของอักษรนำพยางค์เดี่ยวนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอักษรนำสองพยางค์นะครับ อักษรนำสองพยางค์มีสูตรง่ายๆว่าเพื่อให้เราจำได้ง่ายๆนะครับก็คือสูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวสูงในที่นี้นะครับก็คืออักษรสูงส่วนกลางก็คืออักษรกลางส่วนเดี่ยวคืออักษรต่ำเดี่ยวนะครับก็คือว่าหลักการสังเกตง่ายๆนะครับเราต้องดูที่อักษร สูงหรือว่าอักษรกลางเนี่ยอยู่หน้าอักษรต่ำเดี่ยวอย่างเช่นคำว่าอร่อยนะครับอร่อยแล้วก็คำว่าจรวดอ่าหรือแม้กระทั่งคำว่าจริตอ่าดัดจริตก็เป็นอักษรนำสองพยางค์เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของคำอักษรนำสองพยางค์นะครับว่ามีคำอะไรบ้างซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับเราต้องจำสูตรให้แม่นนะครับมีอยู่ว่าสูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวก็คือว่าอย่างคำว่าอร่อยใช่ไหมครับออ่างเนี่ยก็จะเป็นอักษรกลางส่วนรอเรือก็จะเป็นอักษรต่ำเดี่ยวฉะนั้นคำนี้ก็จะตรงกับสูตรที่เรา ที่เรามีอยู่ก็คือสูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวก็คือว่าออ่างจะอยู่หน้ารอเรือฉะนั้นคำนี้ก็เป็น อักษรนำสองพยางค์นะครับ ต่อไปคำว่าจรวดนะครับ จรวดอ่านว่าจรวดนะครับ จอจานซึ่งเป็นอักษรซึ่งเป็น อักษรกลางเช่นกัน ดังที่เราเคยท่องว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอำจอจานเป็นอักษรกลางแล้วก็รอเรือก็เป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะครับ ฉะนั้นคำนี้ก็เป็นอักษรนำสองพยางค์แล้วก็จริตก็เหมือนกันจอจานเป็นอักษรกลางแล้วก็รอเรือเป็นอักษรต่ำเดี่ยวฉะนั้นคำนี้ก็ตรงสูตรที่ว่าสูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวคือ กลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวนี่เองนะครับ ต่อไปเรามาดู อักษรสูงอยู่หน้าต่ำเดี่ยวกันบ้างนะครับก็ได้แก่คำว่าสนุก อ่านว่าสนุกนะครับ ก็คือว่าสอเสือเป็นอักษรสูง และก็นอหนูนะครับเป็นอักษรต่ำเดี่ยว นอกจากนี้ก็มีคำว่า สนามสนุก ก็คือสนุกสนานนี่เองนะครับสนุกสนานสนุก แล้วก็สนานแล้วก็สนามที่เป็นสนามหญ้าครับ แล้วก็คำว่า ตลกนะครับซึ่งตอเต่าเนี่ยเป็นอักษรกลางและก็ลอลิงเป็นอักษรต่ำเดี่ยวฉะนั้นคำนี้ก็ตรงสูตรเช่นกันนะครับ ตลกตลาดและก็ผนังนะครับ และคำว่าถนนเสมอเสนอสมองและก็ สนองนะครับ คำเหล่านี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของ อักษร นำสองพยางค์นะครับ แต่ถ้าเรามาดูคำว่ากบฏนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ใช่อักษรนำเพราะว่า กอไก่เป็นอักษรกลางก็จริงแต่บอใบไม้เนี่ยเป็นอักษรกลางเช่นกันนะครับฉะนั้นคำว่ากบฏเนี่ยไม่ใช่อักษรนำ ง่ายๆเลยคือไม่ตรงกับสูตรที่เราท่องไว้นะครับ เพราะว่าบอใบไม้เนี่ยเป็นอักษรกลางเช่นกันฉะนั้นคำนี้ไม่ใช่อักษรนำนะครับส่วนคำว่าแสดงก็เหมือนกันนะครับดอเด็กเนี่ย เป็นอักษร กลางเช่นกันส่วนสอเสือนี่นะครับก็จะเป็นอักษรสูงซึ่ง ไม่ตรงกับสูตรที่เราเคยท่องไว้ นะครับส่วนคำว่า ผสมก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่อักษรนำเพราะว่า พอพอพึ่งกับสอเสือเนี่ยต่างก็เป็นอักษรสูงฉะนั้นสูงกับสูงชนเจอกันไม่ได้นะครับเพราะว่าสูตรที่เราท่องไว้ก็จะมีอยู่ว่าสูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวเท่านั้นนะครับฉะนั้นคำทุกคำนะครับที่เราคิดว่าเป็นอักษรนำเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอักษรนำสองพยางค์เราอาจจะสับสนกับคำอื่นๆฉะนั้นเราต้องมาเทียบกับสูตรที่เราท่องเอ่อท่องไว้นะครับซึ่งจะช่วยเราได้มากๆเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปนะครับเรามาลองทำข้อสอบดูนะครับ ซึ่งวันนี้ครูก็เตรียมข้อสอบตัวอย่าง ได้เตรียมตัวอย่างข้อสอบมาห้าข้อด้วยกันอยากจะให้ทั้งผู้ฟังและก็น้องๆทุกคนลองทำดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะครับกับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งถามว่าข้อใดเป็นสูตรของอักษรนำอ่าง่ายๆเลยนะครับกอไก่สูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวขอไข่สูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำคู่คอควาย อักษรกลางนำหน้าต่ำเดี่ยว งองูอักษรสูงนำหน้าต่ำคู่อ่าน้องน้องคิดว่าตอบข้อไหนครับ อ่าให้น้องตอบในใจไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนท้ายครูจะมาเฉลยกันทีนี้เรามาดูข้อสองกันก่อนนะครับ ข้อสองถามว่า ข้อใดเป็นอักษรนำ พยางค์เดียวทุกคำกอไก่ตลาด อยู่ไกล ขอไข่หมอหวานอยู่ คอควายเสนอสมองอร่อย งองูหนูเหงา มาก อ่าตอบข้อไหนเอ่ยอ่าเดี๋ยวเรามาเฉลยเฉลยกันตอนท้ายนะครับต่อไปเรามาดูข้อสามกันข้อสาม คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดเป็นอักษรนำสองพยางค์ทุกคำ อ่าอันนี้นะครับเราสามารถใช้สูตรที่เรามีอยู่ได้เลยในการเปรียบเทียบคำดังต่อไปนี้นะครับกอไก่ตรวจ หมด หนาม ขอไข่หนูปวดหลัง คอควายจรวด ถนอมสมัย งองูกล้วยกล้ากล้อง ต่อไปเรามาดูข้อสี่กันนะครับ คำถามมีอยู่ว่า ข้อใด มีอักษรนำมากที่สุด กอไก่ในหลวงของแผ่นดิน ขอไข่ เมื่อเธอไม่รักตัวเอง คอควายความหวานความเหงา หลอกลวง งองูดอกไม้มากมายหลายสี ต่อไปข้อสุดท้ายครับก็คือข้อห้าข้อห้าถามว่า ข้อใดมีอักษรนำน้อยที่สุดอ่านะครับข้อสี่ถามว่ามีอักษรนำมากที่สุดแต่ข้อห้าถามว่าข้อใดมีอักษรนำน้อยที่สุด กอไก่ต้นไม้ต้นนั้นใหญ่มากขอไข่เรือลำใหญ่มีหลายสี คอควาย อย่าไปฟังเสียงหมูหมากาไก่ งองู น้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหาย อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ทราบว่าทำกันได้หรือเปล่า อ่า ต่อไปเรามาเฉลยข้อสอบกันนะครับ อ่า ข้อหนึ่ง น้องๆคิดว่าตอบข้อไหนเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือข้อกอไก่นะครับ อ่า สูตรของอักษรนำง่ายๆมีอยู่ว่า สูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดียวนะครับ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยคือไม่ถูกนะครับ อ่า ต้องตอบกอไก่เท่านั้น และอยากจะให้น้องๆเนี่ย อ่า จำให้แม่นนะครับ เพราะว่าจะช่วยเราได้เยอะมากเลยในการทำข้อสอบนะครับ ส่วนข้อสองถามว่าข้อใดเป็นอักษรนำพยางค์เดียวทุกคำนะครับ คำถามคือเป็นพยางค์เดียวทุกคำ และคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็จะเป็นข้อขอไข่นะครับ คือคำว่าหวาหมอ หวาน และก็อยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าคำว่าหมอกับหวานเนี่ยเป็นอักษรนำประเภทหอนำนะครับ ส่วนคำว่าอยู่ก็จะเป็นอ่อนำนะครับ อ่า เรามาดูข้อกอไก่กันบ้างนะครับ กอไก่เนี่ยตลาดอยู่ไกล ฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยมีอักษรนำพยางค์เดียวแค่คำเดียวเองคือคำว่าอยู่ ส่วนคำว่าตลาดเนี่ยก็จะเป็นอักษรนำสองพยางค์ และคำว่าไกลก็จะเป็นคำควบกล้ำนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อคอควายนะครับ คำว่าเสนอ สมองและก็อร่อย ต่างก็เป็นอักษรนำสองพยางค์นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ผิด ส่วนข้ององู หนู เหงา มาก เอ่อ ข้ององูจะมีอักษรนำหนึ่งพยางค์สองคำ คือคำว่าหนูกับคำว่าเหงา ส่วนคำว่ามากเนี่ยไม่ใช่อักษรนำ ฉะนั้นข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอควายนะครับ เพราะว่าคอควายเนี่ย เอ่อ เป็น เอ่อ เป็นคำอักษรนำสองพยางค์ทุกคำ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าจรวด ถนอม และก็สมัยนะครับ สาม เอ่อ สามคำนี้ต่างก็เป็นอักษรนำสองพยางค์นะครับ ส่วนคำว่าตรวจเป็นคำควบกล้ำ หมด และก็หนาม ก็เป็นคำ อ่า อักษรนำพยางค์เดียวนะครับ ส่วนในข้อขอไข่ หนู ปวดหลังนะครับ แล้วก็มีแค่อักษรนำสองคำ แต่ว่าเป็นคำพยางค์เดียวนะครับ คือคำว่าหนูกับคำว่าหลัง ส่วนงองูนะครับ กล้วย กล้า กล้อง ก็ไม่มีอักษรนำปรากฏอยู่เลย แต่สามคำนี้นะครับ เป็นคำควบกล้ำ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ถามว่าข้อใดมีอักษรนำมากที่สุด ซึ่งจะรวมทางอักษรนำพยางค์เดียวและก็สองพยางค์นะครับ ซึ่ง ข้อสี่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควายนะครับ จะเห็นได้ว่ามีอักษรนำมากที่สุดนะครับ คือคำว่าหวาน คำว่าเหงา และก็คำว่าหลอกนะครับ สามคำด้วยกัน ในขณะที่ข้อกอไก่นะครับ มีอักษรนำแค่คำเดียวเอง คือคำว่าหลวง อ่า ส่วนข้อขอไข่นะครับ ไม่มีคำอักษรนำเลย อ่า ส่วนข้ององูก็มีแค่คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าหลายนะครับ ฉะนั้นข้อสี่ตอบข้อคอควายเท่านั้น เพราะถือว่าเป็นข้อที่มีอักษรนำมากที่สุดนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ เรามาดูข้อห้ากัน ถามว่าข้อใดมีอักษรนำน้อยที่สุดนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คือข้อกอไก่นะครับ จะเห็นว่าข้อกอไก่เนี่ยมีน้อยมากๆเลยก็คือหนึ่งคำ คือคำว่าใหญ่นะครับ ส่วนข้อขอไข่ก็มีสองพยางค์นะครับ หรือว่าสองคำ คือคำว่าใหญ่กับคำว่าสี คำว่าหลายนะครับ เรือลำใหญ่มีหลายสีนะครับ คำว่าใหญ่กับคำว่าหลายนะครับ เป็นอักษรนำ ซึ่งมีอยู่สองพยางค์ แล้วก็ขอควายนะครับ อย่าไปฟัง อย่าไปฟังเสียงหมูหมากาไก่ เอ่อ ข้อคอควายนะครับ มีอักษรนำอยู่สามคำด้วยกัน คือคำว่าอย่า คำว่าหมู และคำว่าหมานะครับ ต่อไปเรามาดูข้ององูนะครับ น้ำท่วมทำให้เกิดความเสียหาย ข้ององูนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีอักษรนำเลย ฉะนั้นครูอยากจะเตือนนักเรียนทุกคนนะครับ หรือว่าท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่นะครับ ระหว่างข้อ ข้อกอไก่กับข้ององูเนี่ย เราอย่าสับสนนะครับ เพราะว่าคำตอบเนี่ย ถามว่ามีน้อยที่สุด ฉะนั้นข้อกอไก่ถูกต้องว่ามีน้อยที่สุดคือมีหนึ่งคำ แต่ข้ององูเนี่ยคือไม่มีสักคำเลย เอ่อ ซึ่งถ้าถามว่าข้อใดไม่มีอักษรนำปรากฏอยู่เลย ก็ต้องตอบงองูใช่ไหมครับ แต่ข้อนี้เขาถามว่ามีน้อยที่สุด ฉะนั้นต้องตอบกอไก่นะครับ เพราะว่ามีแค่หนึ่งคำเท่านั้น อ่า นะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับเรื่องของอักษรนำ ซึ่งวันนี้นะครับ เอ่อ ครูก็ต้องจบ เอ่อ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อยากจะให้น้องๆนะครับ กลับไปทบทวน อ่า ซึ่งสามารถที่จะอัปโหลด เอ่อ เอกสารได้ในเว็บไซต์นะครับ ของสถานี ทีนี้อยากจะให้น้องๆเนี่ยจำสูตรให้แม่นนะครับ สูตรของอักษรนำมีอยู่ว่า สูงหรือกลางอยู่หน้าต่ำเดี่ยวนะครับ ก็คืออักษรสูงหรือว่าอักษรกลางเนี่ยอยู่หน้าอักษรต่ำเดี่ยวนะครับ อักษรสูงก็ได้แก่ผีฝากถุงข้าวสารให้ช่างศึกษาฐานขวด อักษรกลางก็ได้แก่ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากอ้ำส่วนอักษรต่ำเดี่ยวก็ได้แก่งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะครับ และวันนี้นะครับครูระพีก็ต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันจันทร์ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคารติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้